แยกเข้าไปตามซอยเรื่อยๆมันจะมีสองแยก
ชิ้นทอดครับ โอ้ โหปูอัดทอด น่ากินนะครับ สวยนะสีสันสวย
สั่งได้นะครับพี่ไม่จองสั่งได้เลยจ้า
ทอดร้อนๆเลยนะครับเพื่อน สวัสดีที่ติดตามรับชมนะครับวิ่งกับเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาเป็นช่วงที่ตรงกับ เทศกาลกินเจพอดีนะ
น้ำซุปในจาน50 บาทเลยนะคะ
ส้มตำทอด
ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าข้าวโพดต้ม15 20เลยจ้า
เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ ตลาดมีนบุรีนะครับช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะครับ นี่ของขายเยอะนะครับ นี่ก็เป็นอาหารประเภททอดนะ ซึ่ง <coughs> วันที่เรามาเนี่ยเป็นวัน ตรงกับเทศกาล ตรุษจีนนะเทศกาลกินไม่ใช่ตรุษจีนโทษทีเทศกาลกินเจนะครับ ประทานโทษแล้วกัน คนเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นอาหารเจนะ
เป็นลาบเหนือครับ
ครับ มีอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ ยำลำไยนะ โซนนี้ก็เป็นโซนกินเจนะ เป็นโซนอาหารเจนะครับ ข้างหลังอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแบบอาหารตลาดนะตลาด นัดตอนเย็นนะครับ ยำผัก โอ้เป็นทอดตัวใหญ่มากเลยนะ อาหารเยอะมากนะครับนี่ห่อหมกนะ มีหมูด้วยนะครับเพื่อนๆครับกุ้งทอด กับข้าวเยอะนะ น่ามีหมดนะครับพวกหมูทอดพวก อาหารปิ้งย่าง น่ากินนะ น้ำผลไม้นะครับโอ้ปลาดุกย่าง น่ากินนะ คนค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆตอนนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็อาหารที่ตลาดมีนบุรีนี่ก็เยอะเยอะอยู่แล้ว ครับ ทอดนะ ชูชิก็มีนะครับขนม
5 บาททุกหน้าเลยค่ะ
โอ้น่ารักไงโดนัทจิ๋ว ข้าวโพด เดินหา อะไร กินเนี่ยข้าวจี่ก็มีนะ ข้าวจี่ครับทอดมันปลากราย มีเป็นร้านยำนะ ลาบเป็ด มีขนมเลยนะแม่ เป็นโดนัทนะ นี่ผัดไทยครับ ไส้กรอก โอ้ยตำแหลก หล่มสับ โอ้น้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งด้วยนะ อ๋อมาสุดแล้วนะประมาณนี้ ตลาดจะมี2 ซอยนะ จะมีอีกซอยหนึ่งฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆนะพาเดินดูทุกซอยก่อนโอ้โหลูกชิ้นทอด
เข้าไปตามซอยเรื่อยๆมันจะมี
ชิ้นทอดครับ โอ้โห ทอดจะน่ากินเลยนะ <laughs> ไม้อะไรไม้สัก10 บาทนะ สวัสดีครับ ไส้กรอกไส้กรอก คนเยอะมากเลย ขนมก็มีเยอะ นะฮะนี่พี่เขากำลัง เสียบไม้นะครับทอด ปูอัด
ราดน้ำจิ้มไปแยกค่ะ 20 บาทจ้า
โอ้ปูอัดทอด น่ากินนะขนม อ่ะเดี๋ยวเดินหาของกินกันก่อน นะครับ นี่กุ้งเต้นนะ นี่เป็นร้านอาหาร แนวอีสาน เป็น ขนมจีบต้มนะครับ โอ้ลูกใหญ่มากนะ ชิ้นละ10 บาท
น้ำมันกุ้งชิ้นละ10จ้าขนมจีบต้มค่ะ
ไก่ทอด กับข้าวเยอะนะ ของข้าวของหวานมีแกงกะหรี่ด้วยนะครับนี่ แกงกะหรี่ อ๋อทอดตรงนี้เลยนะครับแกงกะหรี่ โอ้ปลาทอดนะ สวยเหลืองน่ากินมากนะ กับข้าวเยอะนะ นี่เป็นปลา แกละปลาแกละ น่าจะเป็นร้านยำขนมจีนนะครับ โอ้มีขนมจีนด้วยนะขนมจีนน้ำยาแล้วก็มียำขนมจีนด้วย น่าสนใจ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะครับเป็นตลาดนัดตอนเย็นนะครับ มีกะเพราห่อละ25 บาท เป็นไก่กระเทียมนะหอมมากเลย ปลา โอ้ยำปลานะ นี่กล่อง50 บาท ไก่ทอด ไก่ทอดน่ากินมากเลยนี่ไก่ตุ๋นนะ
ไข่ตุ๋นไหมคะ20 บาท 3ถ้วย50เลยจ้า
20 บาท นี่ยำไก่แซ่บนะครับ อันนี้ร้านอาหารนะประเภทยำนะครับ โอ้มีเยอะนะ มีไก่ย่างด้วยนะครับ นี่เป็นปลาเป็น แกงใต้นะอาหารใต้
เกาเหลาต้มแซ่บเลยจ้า
เนื้อนะ ต้มแซ่บ
แซ่บในรวมเลยจ้า
คนเยอะนะ นี่พวกไก่ทอดพวกอะไรเยอะมากเลยนะครับ โอ้สวยนะสีสันสวย
สั่งได้นะครับเป็นสี่เป็นกล่องสั่งได้เลยจ้า
ทอดร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ กุ้งย่าง โอ้กุ้งย่างไซส์ใหญ่เนี่ย เอ้าเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับตลาด มีนบุรี ของกินน่ากินเยอะนะ ครับตลาด มีนบุรีนะครับเพื่อนๆก็ มีตลาดนัดตอนเย็นนะครับของกินเยอะแยะมากมาย นะครับก็ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยมันก็เที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ